สำหรับพี่น้องชาวหาดใหญ่นะครับหรือว่าจังหวัดสงขลาที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับวันนี้ได้รับความเดือดร้อนไม่ว่าจะเคลมประกันหรือว่าไม่มีประกันรองรับเนี่ยที่บริษัท thorauto เรารับดูแลสำหรับลูกค้าที่เคลมประกันเราจะช่วยดูแลในเรื่องของตัวแทนการเคลมให้เราจะติดตามการเคลมให้และลูกค้าเนี่ยมารับรถใหม่ที่เราได้เลยทิ้งให้เรื่องเอกสารเนี่ยเป็นหน้าที่เราแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ไม่มีประกันเราสามารถดูแลในเรื่องของซากรถให้ได้แล้วก็ลูกค้าสามารถเอามาเลือกรถใหม่ที่นี่ได้เลยรถเนี่ยมีให้เลือกหลายคันเลยทั้งรถกระบะรถเก๋งส่วนนี้เราเอารถกระบะมามาไว้ให้ลูกค้าดูกระบะเนี่ยคันนี้อย่างเงี้ยผ่อนที่ประมาณ สี่พัน บาทแค่นั้นเองสี่ประตูเกียร์แมนนวลไททันปี สองพันสิบสาม ผ่อนแค่ สี่พัน เรียงไปเนี่ยอันนี้ผ่อน หกพัน ปี ยี่สิบแคปไททันตัว สองจุดห้า Limited นะตัว Limited นะผ่อนแค่ หกพัน ไม่ เจ็ดหมื่น เองแล้วก็มีเป็นกองทัพเลยทั้ง isuzu ทั้ง Toyota นะครับแล้วก็รวมถึง revo ตัวเตี้ยตัวสูงมีครบเลยเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีหมดรวมถึงรถที่เป็น โฟร์ wheel drive หรือว่าขับสองมีให้ลูกค้าได้เลือกครบลูกค้ามาเลือกได้แล้วก็มาติดต่อประสานงานได้ถ้าติดขัดประการใดนะครับติดต่อมาด้านล่างนี้เลยครับ